โอกาสทองสร้างธุรกิจห้องเช่าจำนวน 14 ห้องพื้นที่ 129 ตารางวา กลางใจเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ห่างจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เพียง 800 เมตร ในราคาเพียง 1,970,000 บาท บรรยากาศเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนไม่พลุกพล่านการเดินทางสะดวกด้วยถนนเข้าออกหลายเส้นทาง ใกล้ห้างสรรพสินค้าแมคโครบิ๊กซีตลาดสดและร้านอาหารเดินทางสะดวก เส้นทางเข้าออกหลายเส้นทางอยู่ในแหล่งชุมชนปลอดภัยมีน้ำใจเราขอการันตี สถิติความคุ้มค่ารายได้ค่าเช่า รับแบบจุกๆผู้เช่าเต็มตลอดปีธุรกิจเสือนอนกิน Passive Income 0.2 ล้านต่อปี ความเสี่ยงน้อยด้วยระยะเวลาคืนทุน 10.4 ปีโอกาสต่อยอดธุรกิจ และขยายกิจการด้วยปัจจัยด้านเศรษฐกิจที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน สร้างโอกาสจากมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ด้วยผลกำไรที่มีโอกาสสูงอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องเสียเวลาสร้างห้องหรือตัวอาคารลงทุนน้อยคืนทุนไวทำเลทองหาผู้เช่าง่าย ไม่ต้องศึกษาตลาดรับคำแนะนำการจัดการจากเจ้าของหอประสบการณ์ยาวนานมากกว่า 20 ปี จองก่อน 30 มีนาคม 2567 ฟรีโอนกรรมสิทธิ์ รับส่วนลดสูงสุด 100,000 บาท สนใจทักแชทนัดหมายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร 0894222350 ตัวแทนจำหน่ายบริษัทบ้านรักคอมมีเดียโปรดักชั่น จำกัด